บทที่ 13 ปรับโครงสร้างหนี้บัตรเครดิตในศาล ตอน ตัวอย่างคำให้การสู้คดี การเจรจาเพื่อหาข้อยุติต่อเงื่อนไขการผ่อนชำระหนี้ใหม่ สามารถเจรจาได้ตลอดเวลาแม้คดีจะยุติและเจ้าหนี้เตรียมจะยึดทรัพย์แล้วก็สามารถเจรจาได้หากลูกหนี้ยังไม่พร้อมจะเจรจาหลังจากคดียุติในศาลชั้นต้นลูกหนี้ก็สามารถอุทธรณ์คดีดึงระยะเวลาการถูกยึดทรัพย์ออกไปเพื่อจะเก็บเงินเอาไว้ไปปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ในอนาคตได้ มันเป็นบ่ายวันที่อากาศร้อนอบอ้าว เฮียนั่งอ่านคำให้การจำเลยที่ทนายคนที่รู้จักกันส่งมาให้ ในขณะที่ทวยก็นั่งอยู่ข้างๆกำลังอัดบุหรี่อย่างเพลินอารมณ์ ต้นไม้ต้นนี้มันใหญ่มากจริงๆนะเฮียอายุมันน่าจะกว่า100 ปีแล้วเนี่ย เฮียไม่พูดโต้ตอบใดๆ เฮียว่าต้นนี้มันต้นอะไรอ่ะ เงียบก่อน ทวย เฮียอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ทวยจะชนะคดีหรือเปล่าอ่ะ ฝันไปเถอะเจ้าหนี้มันฟ้องคดีภายในกำหนดอายุความ2 ปี นับจากวันที่มันยกเลิกบัตรเครดิต โอกาสชนะคดีไม่มี เฮีย ช่วยทำให้ชนะคดีได้ไหมอ่ะ เงียบเงียบ จริงๆแล้วทวยเป็นหนี้เยอะๆก็ดีนะจะได้ความรู้เพิ่ม มึงจะบ้าเหรอ มีแต่คนเขาบอกว่าไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ เฮียพูดดีๆสิ เฮียรู้ว่าทวยกำลังอยู่ในอาการงอนจึงลดอารมณ์โกรธลง แล้วยื่นคำให้การให้ทวยได้อ่าน ทวย อ่านคำให้การเป็นความรู้เอาไว้ เฮียอ่านแล้วไม่ใช่เหรอครับ ทวยอ่านเถอะ ทวยจะได้รู้ว่าผลงานของการที่ตัดสินใจผิดพลาดไม่มีบัตรเครดิต แล้วจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือย ผลมันเป็นอย่างไร ทวยหยิบคำให้การจำเลยมาอ่านดู 1. จำเลยทราบคำฟ้องของโจทก์โดยตลอดแล้วจำเลยขอให้การปฏิเสธฟ้องโจทก์ทุกข้อกล่าวหาด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายดังที่จำเลยจะได้ประทานกราบเรียนต่อศาลที่เคารพดังต่อไปนี้ 2. จำเลยขอให้การปฏิเสธฟ้องโจทก์ว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้เนื่องจากหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทเอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข1ของโจทก์นั้นเป็นเอกสารปลอมและเป็นเพียงสำเนาเอกสารซึ่งระบุรับรองตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2551 ซึ่งในขณะที่โจทก์ยื่นฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ กรรมการโจทก์ตลอดจนถึงกรรมการผู้มีอำนาจการกระทำแทน โจทก์จะเป็นกรรมการและหรือเป็นกรรมผู้มีอำนาจกระทำการแทนโจทก์เป็นบุคคลชุดเดียวกันกับที่ยื่นฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้จำเลยไม่อาจทราบและรับรองความถูกต้องได้ อีกทั้งหนังสือมอบอำนาจเอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข2ขอโจทก์นั้นก็เป็นเอกสารปลอมและเป็นเพียงสำเนาเอกสารระบุจัดทำขึ้นณวันที่ 1 สิงหาคม 2551 อันเป็นระยะเวลาเนิ่นนานก่อนที่โจทก์จะฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ ซึ่งต้นฉบับของหนังสือมอบอำนาจฉบับนี้ จะมีอยู่จริงหรือถูกเปลี่ยนแปลงหรือถูกทำลายแล้ว จำเลยก็ไม่อาจทราบและรับรองความถูกต้องได้ลายมือชื่อของผู้มอบอำนาจผู้รับมอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจช่วงก็เป็นลายมือชื่อปลอมจึงถือได้ว่าโจทก์มิได้ลงลายมือชื่อในหนังสือมอบอำนาจดังนั้น การมอบอำนาจในครั้งนี้จึงไม่ถูกต้องและไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องและดำเนินคดีกับจำเลยได้ขอศาลที่เคารพได้โปรดพิจารณาพิพากษายกฟ้องโจทก์ 3. จำเลยขอให้การปฏิเสธฟ้องโจทก์ว่า ฟ้องโจทก์เป็นฟ้องเคลือบคลุมไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากโจทก์ไม่ได้บรรยายฟ้องให้ชัดแจ้งแห่งข้อกล่าวหาตลอดจนคำขอและคำบังคับที่โจทก์อาศัยเป็นฐานสิทธิ แห่งข้อกล่าวหาอ้างหรือข้อเถียงของตนทำให้จำเลยไม่สามารถเข้าใจในคำฟ้องของโจทก์ได้ดีเท่าที่ควรทำให้จำเลยเสียเปรียบและหลงต่อสู้คดีดังนี้คือ 3.1 ในคำฟ้องโจทก์ข้อ 5 หน้า 11 บรรทัดที่ 2 ของโจทก์ ที่โจทก์บรรยายฟ้องว่าจำเลยปฏิบัติผิดสัญญาการชำระหนี้กล่าวคือชำระหนี้ให้กับโจทก์เพียงบางส่วนซึ่งโจทก์ได้นำเงินจำนวนดังกล่าวหักทอนบัญชีให้จำเลยแล้ว โดยปรากฏยอดหนี้ค้างชำระณวันที่ 28 เมษายน 2552 ประกอบด้วยต้นเงินกู้จำนวน 266,440 บาท 78 สตางค์ ดอกเบี้ย 26,764 บาท 63 สตางค์ ค่าธรรมเนียมการใช้วงเงิน 8,053 บาท 48 สตางค์ และค่าธรรมเนียมอื่นๆรวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 301,258 บาท 89 สตางค์ ซึ่งโจทก์ก็ไม่ได้บรรยายฟ้องให้เห็นโดยชัดแจ้งว่าจำเลยชำระหนี้ให้แก่โจทก์เพียงบางส่วนนั้น จำเลยชำระให้กับโจทก์เป็นจำนวนเงินเท่าใด และโจทก์หักทอนบัญชีให้กับจำเลยอย่างไร อีกทั้งโจทก์คิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมในอัตราเท่าใด และคิดอย่างไรโจทก์ก็ไม่ได้บรรยายมาให้ชัดแจ้งแห่งข้อกล่าวหาทำให้จำเลยไม่เข้าใจในคำฟ้องของโจทก์ได้ 4. การคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยของโจทก์ตามที่โจทก์บรรยายฟ้องในข้อ 5 หน้า 11 บรรทัดที่ 8 ว่าการกระทำของจำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายต้องรับผิดชดใช้หนี้แก่โจทก์เป็นจำนวนเงิน 301,258 บาท 89 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 15 ต่อปี เป็นการคิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินส่วนและไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นไปตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยและหรือกระทรวงการคลังกล่าวคือมีลักษณะเป็นเบี้ยปรับไม่ชอบด้วยกฎหมาย 5. อีกทั้งสัญญาที่จำเลยทำกับโจทก์นั้นเนื้อหาสาระสำคัญของสัญญามีลักษณะเป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกล่าวคือมีการกำหนดการคิดอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินและอัตราดอกเบี้ยที่ผิดนัดที่สูงเกินส่วนเอาไว้ล่วงหน้า อันมีลักษณะเป็นสัญญาสำเร็จรูปที่มีข้อสัญญาอันไม่เป็นธรรมซึ่งจำเลยและลูกค้าทุกๆรายของโจทก์จะต้องลงลายมือในสัญญาสำเร็จรูปที่โจทก์กำหนดเอาไว้ล่วงหน้า อันมีลักษณะเป็นการเอารัดเอาเปรียบให้เปรียบโจทก์ขอศาลได้โปรดยกขึ้นวินิจฉัยให้ด้วย 6. การบอกกล่าวทวงถามและบอกเลิกสัญญาของโจทก์ไม่ชอบด้วยกฎหมายกล่าวคือโจทก์ไม่ได้แสดงใบตอบรับของบริษัทไปรษณีย์จำกัดมาให้เห็นเป็นเอกสารท้ายคำฟ้องของโจทก์ โจทก์เพียงแค่กล่าวอ้างหนังสือบอกกล่าวทวงถามและบอกเลิกสัญญาที่โจทก์จัดทำขึ้นเองมาเป็นเอกสารท้ายคำฟ้องเท่านั้น ความจริงก่อนที่โจทก์จะยื่นฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้นั้น จำเลยไม่เคยได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามและบอกเลิกสัญญาจากโจทก์แต่อย่างใด จำเลยจึงไม่ได้ปฏิบัติการชำระหนี้ตามหนังสือบอกกล่าวทวงถามและบอกเลิกสัญญาเอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข 19 ของโจทก์ ดังนั้นเมื่อจำเลยไม่ได้รับทราบการบอกกล่าวทวงถามให้ชำระหนี้และบอกเลิกสัญญาของโจทก์ถือได้ว่าโจทก์บอกกล่าวทวงถามและบอกเลิกสัญญาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ ขอศาลที่เคารพได้โปรดพิจารณาพิพากษายกฟ้องด้วยอาศัยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายดังที่จำเลยได้ประทานกราบเรียนต่อศาลที่เคารพดังกล่าวข้างต้น โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ ฟ้องโจทก์เป็นฟ้องเคลือบคลุมไม่ชอบด้วยกฎหมาย สัญญาของโจทก์ก็มีลักษณะเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเอารัดเอาเปรียบจำเลยโจทก์ก็ไม่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมซึ่งมีลักษณะเป็นเบี้ยปรับเอากับจำเลยได้การเรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายขอศาลที่เคารพได้โปรดพิจารณาพิพากษายกฟ้องโจทก์และให้โจทก์ชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความในอัตราอย่างสูงแทนจำเลยด้วย เมื่อทวยอ่านจบ ทวยหันหน้ามามองเฮียและพูดว่า ชนะคดีชัวร์เลยเฮีย มันเป็นเทคนิคทางกฎหมายที่ทนายต่อสู้ในทุกประเด็น หากทวยอ่านเพลินไป ทวยก็จะหลงไปกับตัวอักษร จริงๆแล้วทวย ก็แค่แพ้คดีชัวร์ ทวยพยักหน้าออกอาการว่าเข้าใจที่เฮียพูด สายตาของทวยในยามเนี้ยเมื่อมองไปที่ท้องฟ้าไกลสุดไกล การสู้คดีถือเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่คนเป็นหนี้ต้องทำงานแข่งกับเวลา ที่มีอยู่ประมาณ2 ปี เพื่อเก็บเงินไว้ให้ได้มากที่สุด เฮียทำยังไงจึงเก็บเงินได้เร็วอ่ะ ท่องเอาไว้เลยนะ มีน้อยใช้น้อย มีมากก็ใช้น้อย ไม่เกิน2 ปี จะมีเงินเก็บพอที่จะแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตได้
เป็นคนสู้ชีวิต ด้วยความคิด จิตใจไม่เคยไหวหวั่น เขาท่องไป ในฝันมีในใจ ไกลสุดไกลเขาคิดได้เขาจะไป เพื่อพ่อแม่ปู่ย่า